พร้อมไหม ไปด้วยกันนะ ข้อที่1ครับ247องศาขอเสียงดังอยู่ในภาคทิศที่เท่าไหร่ครับ อยู่ในภาคทิศที่เท่าไหร่ครับตอบครู3ภาคทิศที่3เขียนจากทิศไหนไปทิศไหนครับ ใต้ไปไหนตอบครูตะวันตกใต้นี่คือกี่องศา180ออกไปหา247ออกไปกี่องศา67องศาสรุปครับ247องศาอาซิมุตเขียนเป็นแบบแบริ่งได้ว่าแบริ่งใต้67องศาตะวันตกทันไหมครับ ประการต่อมาข้อที่2เหนือกับตะวันตกตอบครูแกงส้มมันคือลักษณะของภาคทิศที่เท่าไหร่ตอบครู4แล้วเหนือตรงนี้คือกี่องศาตอบครู360ออกไป15องศาแปลว่าหนูต้องเอา360ลบ15ใช่ไหมได้เท่าไหร่ตอบคุณครูแกงส้ม เท่าไหร่นะครับ345องศาอาซิมุตเข้าใจยังครับผม ถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆครับดูโจทย์ ข้อที่9เด็กๆดูโจทย์ข้อที่9ครูให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับผม โจทย์ถามว่ามุมอาซิมุตที่225องศาสามารถเขียนเทียบเป็นแบบแบริ่งได้อย่างไร เมื่อกี้ศูนย์เลยใช่ไหมความรู้แต่เดี๋ยวหลังจากเรียนไปแล้วเดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากเรียนไปแล้วนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ไหม พอไหวไหม ยิ้มแล้วใช่ไหม ไม่ได้ยากแล้วใช่ไหมครับผม โอเค งั้นครูขอพลังเสียงจากกาญจนาที่จังหวัดกระบี่ครับ ขอพลังเสียงจากพวกเรานะครับ3 2 1ข้อนี้ตอบข้อที่ เก่งมากๆเลยครับเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย